ชอบรักคุณ ส่วนผมไม่ชอบคุณก็แปลว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเห็นมาก่อน ถูกใจเธอตรงนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจมันละลาย
นาทีนี้ใครร้องเพลงนี้ไม่ได้บอกเลยว่าเชยนะอ่ะสำหรับฉลามชอบงับคุณของหนุ่มบอนซ์ ณดลครับที่ตอนนี้กระแสแรงมากๆยอดวิวก็ทะลุ ยี่สิบสี่ ล้านวิวแล้วด้วยครับงานนี้เจ้าตัวได้ควงคู่จิ้นสุดฮอตครับอย่างหนุ่มพร้อม ราชภัทรออกมาเปิดใจกับฟีดแบ็กกระแสเพลงนี้ที่มาแรงมากๆจนเป็นไวรัลทุกช่องทาง ส่วนฟากของหนุ่มพร้อมเองครับก็กำลังจะมีเพลงใหม่ให้แฟนๆได้ชมกันด้วยครับแต่เจ้าตัวก็ขออุบไว้ก่อนแต่ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ
ก็ เซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าร้องกันดัง เพราะว่าบางท่อนผมก็จำเนื้อไม่ได้ก็ดูจากปากแฟนคลับนี่แหละ
<laughs> นักร้องยังจำจำเนื้อตัวเองไม่ได้เลย
ครับ ก็บางท่าเต้นก็จำท่าไม่ได้ก็ดูว่าแฟนคลับเต้นยังไง ครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ที่ติดตามคอยปั่นวิวคอย support แชร์เพลงเต้น อะไรก็แล้วแต่ครับขอบคุณมากๆครับผมก็ฝากเลยกันอย่าลืมติดตามเพลงฉลามชอบงับคุณนะครับผม
ก็ของผมนะครับเลือกดีแล้วเธอมาเนี่ยมันก็เลือกมาเพราะว่ามันเป็นเพลงในตำนาน
อือฮึ
<laughs> เพลงในตำนานที่ไม่ค่อยได้ร้องแล้วนะครับก็นั่นแหละอยากเอามารื้อฟื้นแล้วก็รื้อฟื้นความรู้สึกเพราะว่าตอนที่ผมออกเพลงนี้มาใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแฟนคลับเนี่ยร้องได้ทุกคนแล้วแบบโอ้โหตอนนั้นคือมีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากแล้วก็แบบเราอยากย้อนกลับไปในอดีตเราก็เลยเอาเลือกที่เอาเพลงเก่าๆเนี่ยมาร้องดูนะครับแต่ทุกคนก็ยังร้องได้อยู่ก็ดีใจมากครับที่ทุกคนยังแบบเออยังไม่ลืมเนื้อนะครับส่วนผมนั้นลืมไปแล้วครับไม่ต้องห่วง
ครับ
อย่างของพร้อมเหมือนมีเพลงใหม่ด้วยปะช่วงนี้ที่โปรโมท
ใช่ครับมีมีมีตอนนี้
เป็นเพลงอะไรนะคะ
ผมบอกได้แค่ว่าชื่อเพลงขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม ครับแค่นั้นแหละสามพยางค์ครับแค่นั้นแล้วก็จะเป็นเพลงที่ ผมบอกเลยว่าผมได้มีส่วน ทำเกี่ยวกับเพลงเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาทั้ง นั่งคิดดนตรีเมโลดี้คือเริ่มจากศูนย์เพลงนี้เริ่มจากศูนย์ไม่มีดนตรีไม่มีอะไรเลยผมไปนั่งอยู่แล้วก็ทำกับกับพวกพี่ๆเขาด้วยกันเลยนะครับเป็นเพลงที่พี่เนโน่โปรดิวเซอร์ขึ้นมาให้นะครับก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่จะมาในเพลงนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ